Hello กันโหกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมไปแล้วครับรายการสวัสดีกันเองกับเกมHouse of Legacy นะครับ เกม House of Legacy ซึ่งผมเคยไลฟ์ลงช่องเป็นการไลฟ์เล่นเกมเนาะลงช่องสามารถย้อนไปดูได้น่าจะขึ้นเป็นตัว i นะครับ ให้ย้อนไปดูนะครับ แล้วผมตอนนั้นเป็นช่วงฝึกเล่นนะครับ ก็เลยอยากมา new game ใหม่แต่ว่าไม่อยากไลฟ์เพราะว่า <coughs> House of Legacy เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าน่าเบื่อนะในช่วงที่แบบว่าไลฟ์เป็นเกมไลฟ์น่าเบื่อเพราะว่าเกมมันต้องช่วง late game อะผมลองเล่นละเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมช่วง late game อะคือ ผมสติแตกอะมันต้องแบบคุมจริงๆ ถ้าแบบจะให้ไลฟ์ไปด้วยแล้วผมนั่งเงียบอะไรเงี้ยมันไม่ได้ผมว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมเลยเลือกที่จะมาอัดมากกว่าเนาะอัดแบบว่าให้ได้ดูนะครับ ซึ่งมันจะตัดแล้วก็มีความ ดีมากขึ้นเนาะ <coughs> แล้วก็ ในส่วนต่อไปก็คือ ผมจะสร้างอย่างที่ผมบอกสร้างตัวละครใหม่เนาะซึ่งตัวละครผมสร้างจะมีชื่อว่าหลิวเจี้ยนะครับหลิวเจี้ยแห่งเมือง เช่อหยาง แห่งแคว้นก้วนหลิงนะครับ ซึ่ง skill ผมเลือกเป็น ในด้านความฉลาดผมเลือกเป็นแบบว่าปานกลางนะ mediocre ในเรื่องของการรบผมเอาเป็น masterful เลยนะครับ เป็น masterful ก็คือ skill การสู้ค่อนข้างเก่งก็คือจะเป็นสายบิวขุนพลนั่นเอง ต่อไปเรื่องการค้าขายผมเลือกเป็น non business หรือว่าไม่มีหัวการค้านั่นเอง ส่วนเรื่องของเสียงดนตรีนะครับ เรื่องการดนตรีผมเลือกเป็น tone deaf หรือว่าอารมณ์แบบว่า ไม่มี ความเป็นศิลปินนะครับ แต่ว่าคำว่า deaf มันแปลว่าสามารถแบบหูไม่ได้ยิน เนาะ ส่วน ด้านความเจ้าเล่ห์ผมเอาเป็นธรรมดาแล้วกันผมเอาเป็นธรรมดาเนาะส่วนด้านความ งดงามของหน้าตาผมเอาเป็นธรรมดา เป็นมันไม่ใช่ธรรมดาก็ธรรมดามันคือ unremarkable plain plain ก็คือบ้านๆไม่ได้ดูดี เอาต่ำกว่ามาตรฐานแล้วกัน ส่วนโชคผมเอาเป็น unlucky นะครับ เพราะถ้าไม่ทำผมเอา masterful ไม่ได้นะครับ ส่วน ค่า หรือว่าผมเลือกเป็นในด้านค่าในทางด้านค่าความ เขาเรียกอะไรความมีชื่อเสียงผมเรียกเป็น notorious หรือว่า infamous ที่แปลว่าไม่ดังนะครับ ไม่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นแบบเป็นตัวไร้ตัวตนเนาะโอเค let's go โอเค ก่อนอื่นเลย <coughs> จากที่ผมเล่นมา ผมเอาคอช่วงนี้ผมคอจะไม่ดีนะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยเนาะ ผมอาจจะไม่แบบอาจจะหลุดเสียง <coughs> บ้างบ่อยหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย โดยเฉพาะ ภาคเหนือเนาะโอเคก่อนอื่นผมรื้อของ พวกต้นไม้ในบ้านก่อน โอเค หรือพวกถอนพวกหญ้า เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะdrop หนังสือถ้ามีโอกาสดีนี่อย่างนี้ไง ได้หนังสือ business มา เก็บไว้ฮะ ได้หนังสือพวกการค้ามา โอเค ได้ tea set มาเป็นเซตน้ำชาฮะ โอเค แล้วก็เข้าเมืองกันเถอะ เมืองกวนหลิงครับ จังหวัดกวนหลิง หรือแคว้นกวนหลิง โอเค ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ต้องทำ quest รายวันเพื่อหาข้าว หาตังค์มากินข้าวก็คือ เขียนหนังสือฮะ เขียนจดหมายให้ประชาชนธรรมดา พวก civilian blah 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 เนาะ ตึ๊ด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 เอ้ย อันนี้มีอะไร พอดีว่าข้ากำลังจะไปหาญาติน่ะ แต่ว่าข้าถูกปล้นโดยพวกกลุ่มพวกโจรนะนะ ก็คือต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งเรามีตังค์เราให้เศษ25มันจะพอใจไหม 0.01 โอเค ไม่เป็นไร เอาตังค์ไป อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ชื่อว่า ชุยเหมายี่นะครับ ผมจะพยายามอ่านแบบชื่อจีนเนาะ ที่แบบว่าจะอ่านนามสกุลมาก่อนเนาะ ซึ่งมันอาจจะลำบากในการอ่านเนาะ ชุยเหมายี่นะครับเอ้ย ประกาศประกาศ ลูกสาวของข้า ซุยหุยสิง ต้องการคนที่ คู่ควรที่มีความฉลาดหลักแหลม ใครก็ตามที่ชนะในการประลองความฉลาดในการเขียนก็ต้องได้เป็น สวามีของเธอนั่นเอง เราก็อยาก join contest นะ แต่เราไม่มี <laughs> เรา skill writing แค่ 11 ซึ่งน่าจะแข่งกับ พ่อก็คือชุยเหมายี่ ซึ่งผมไม่เคยแข่ง contest ไม่เอาแล้วกัน บ๊ายบายฮะ โอเค ไล่เขียนจดหมายให้ ประชาชนไป โอเค quest complete quest เสร็จสิ้น ยังดีที่ค่าเขียนเราได้เยอะนะ ทั้งที่ผม เซตให้ตัวเองเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ๊ะ ผมได้เซตให้ตัวเองเป็นอันนั้นเปล่าวะ ผมไม่ได้เซตตัวเองให้ตัวเองเป็นอันนั้นปะ ผมไม่ได้เซตให้ตัวเองเป็น คนโง่ปะ ผมลืมไปละ จำไม่ได้ โอเค ค่า business เราไม่มี โอเค เขียนจดหมายไปฮะ แล้วก็เอาตังมาซื้อ ในทางด้านของ ข้าวนะครับ โอเค อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ grocery store ซื้อได้มากสุด 6 โอเค แล้วก็ apply to shop โอเค รับจ็อบฮะ รับจ็อบ โอเค ไปที่ pawn store เพื่อขายของ ทำ quest ไป เอาเงินทุนฮะ ซึ่งถ้าได้เงินทุนมาแล้วสิ่งที่เราควรลงทุนก็คือการเปิดร้าน ร้านค้าแบบทั่วไปเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดของแบบ ชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ชำร่วย นั่นแหละ จำคำไม่ได้เนาะ โอเค แล้วก็อัปเกรดร้านไป แล้วก็จ้างลูกจ้างสัก6คน มา เราก็จะได้ค่า ร้านเดือนละ 4,000 โอเค ตอนนี้ก็รอตังจากร้านอย่างเดียว โอเค ครบ1เดือนได้ตัง ต่อไปค้าขายแต่เราไม่มีหัวการค้าดิ ถ้าไม่มีหัวการค้า ขอดูก่อนว่ามีใครให้จ้างบ้าง จุดเริ่มต้นของตระกูลลิ่ว ในยุคราชวงศ์ ชิง นะครับ ชิงหรือหมิงวะ เอ๊ะ ชิงกับหมิงผมชอบจำสลับกัน ต้าชิง ชิงกับหมิงอะไรมาก่อน หมิง หมิง โอเค ไปเช็คมาละ ผมชอบจำชิงกับหมิงสลับกัน ในช่วงราชวงศ์หมิงเนี่ย ตระกูลลิ่วจะต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง โอเค ต่อไป สิ่งที่เราทำก็คือในเมื่อเรา skill การรบสูงใช่ไหมผมจะปลดเมืองสักเมืองหนึ่ง แล้วรอให้ ทัพหลวงไปตีแล้วเราค่อยไป join party มัน นั่นแหละคือแผน โอเค ขอดูซิว่ามีใคร ให้ จ้างบ้าง มีใครให้จ้างบ้าง ขอเน้นค่า business หรือว่าค่าหัวการค้า ขอจ้างหน่อยซิ ไม่ยอม โอเค เฉินจื้อเอ๋อ ค่า business 37 จ้าง 1,410 โอเคมา เฉิงจื้อเอ๋อ โอเค เราก็ให้เฉิงจื้อเอ๋อมา แล้วก็ เราคอยแลกการค้ากับ ไอ้พวกนี้ ประเด็นคือ มันขายกันแพงแพง มันไม่มีขายใครขายต่ำกว่าราคาเลยวะ ผมแค่จะทำ quest เฉยๆนะ ไม่เป็นไร เอา 98 โอ้ลดเหลือ 93 เยี่ยมมาก นี่ 110 ขายไป ได้มา 115 กำไรหน่อยๆต่อไปกู้ธนาคารสัก สักโอ้มัน ยืมได้แค่หมื่น เขาเรียกว่าอะไรนะหมื่น เหรียญ มันใช้เป็นสกุลอะไรนะ หมื่นเหรียญได้ถูกต้อง ไปเราเก็บค่าจ้างได้มา 8,000 สิ่งที่เราจะทำก็คือเปิด General Store ฮะ spam General Store ไป เพราะว่า เกมมันยังไม่อัพ patch เขาเรียกว่าอะไรนะ balance พวกร้านค้าถ้าต้นเกมถ้าสแปมร้านค้ามันจะ ค่อนข้างดีนะครับ ชื่อว่าลิ่ว กว้างหยวน ข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกตระกูลของท่าน ได้พลัดพรากจากกันเพราะไฟสงครามตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว ชื่อมันอ่านยากอะเอาเป็น หยวนลิ่ว หยวนลิ่ว เรียกว่าหยวนลิ่วชื่อมันอ่านยาก โอเค หยวนลิ่วมีความสามารถในเรื่องของ might ค่า ความ ยิ่งใหญ่นะครับ โอเค ก็คือค่าที่เน้นเรื่องการรบ โอเคดีมาก ชื่อว่าเฮ่อเอ๋อลิ่ว กลับมา เฮ่อเอ๋อลิ่วชื่ออ่านยาก เอาเป็น ลิ่ว ชื่อผู้หญิงเหรอเชื่อผมนึกออกแต่ญี่ปุ่น เอาเฮ่อเอ๋อลิ่วเนี่ยส่งไปดิ ชีสูลิ่วไม่โง่เกิน ย่าเอ๋อ ช่างเก๋อ ซุนหนิงซุนหนิงลิ่วโอเค ลิ่วซุนหนิง เป็นคนที่พลัดพรากจากไฟสงครามอีกคนนึง ซึ่งซุนหนิงเอาเน้นข้ามไหม เอาละตระกูลสายบวก ถือกำเนิดขึ้นแล้ว โอเคซึ่งเราต้องซื้อเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในการซื้ออะ ตังติดลบแป๊บหนึ่ง โอเค retainer อ๋อเรา set job ไม่ได้ให้ ลิ่วหยวน ให้หยวนทำหน้าที่ ในการ อยู่ไหนว่าเก็บ ค่า รายได้ทั้งหมดจากพวกร้านค้าหรือว่าสิ่งปลูกสร้างในเมืองก้วนหลิง เรียบร้อยเซตไว้แล้วก็ลุยกัน โอเคตอนนี้ก็รอ smooth ไป ซึ่งอยากได้คนมาแต่งงานก่อน ซึ่งตัวละคร หลิวเจี้ย อายุ19ลิ่วหยวน อายุ18ลิ่วซุนหนิง อายุ16ก็พอๆกัน ลิ่วซุนหนิงเอาหนังสือไป ไม่ได้ซื้อนี่หว่าลืมตังค์ไม่พอ ซื้อหนังสือ หนังสืออยู่ไหนวะ Bookstore นี่ โอเค 200 ปึ๊บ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 อันนี้เล่มเล็กเอามาให้หมด โอเค แล้วก็ ในด้านของตัวละคร แล้วก็ให้อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม ส่วนลูก ไอ้น้องชายก็อ่านหนึ่งเล่ม ส่วนตัวหลิวเจี้ยก็อ่านไปอีกหนึ่งเล่ม โอเค ตอนนี้ข้าวเราหมด โอเค ข้าวหมด Grocery Store ฮะ เก็บข้าว เคยตังมี10,000กว่า กลับไปที่คฤหาสน์แล้วก่อน Estate ขอเปลี่ยนชื่อเป็นหลิว Estate แล้วกัน หลิว Estate จะได้ดูง่ายๆ โอเค อสังหาตระกูลหลิว โอเค โอเคฮะ เราแปะบ้านได้เรียบร้อย ใส่ตัวละคร2ตัวคือหยวนและเจี้ยเข้าไป มีนาอยู่ตรงนี้ ขายเท่าไหร่ 38,000 ยังแพงอะพี่ชาย โอเค ซึ่งบอกเลยว่าเกมเนี้ย ผู้พัฒนาดีดม้าหรือไงไม่รู้แม่งอัปเดตทุกวัน <laughs> นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากลง mod ภาษาไทยเนาะมันหนึ่งก็คือฝึกภาษาแล้วก็ อย่างที่สองคือกลัวมันบั๊กเพราะว่าผู้พัฒนาอัปเดตเกมทุกวันนะครับ โอเค ต่อไปกลับเข้าเมืองต่อฮะ ไปหาภรรยามาแต่งงานสักคนหนึ่ง ข้าวหมดอีกแล้ว โอเค ข้าวหมด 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 ร้านขายข้าวมันอยู่ไหนวะ ข้าว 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 เดี๋ยวนะ Grocery Store เจอละ โอเค เราต้อง ความจริงเราต้องกลับไปที่บ้านอีกรอบหนึ่ง มาซ่อมอันนี้ ที่จะเป็นโรงเก็บของ โอเค เป็นโกดังฮะ อัพไป บวก 5,000 จะได้เก็บของเยอะๆ <coughs> โอเค แล้วก็ในทางด้านของไปร้านขายข้าวอีกรอบหนึ่ง ซื้อสัก 5,000 5,000 โอเค จะได้นานๆหน่อย โอเค ต่อไปผมจะไปหาร้าน เขาเรียกว่าร้านอะไรนะ จิวเวลรี่ ร้านพวก จิวเวลรี่ เครื่องประดับ Silver จะซื้อของไปขอแต่งสาวฮะ โอเคแล้วก็ Citizen ในเมื่อตัวเราเน้นค่าไม้เราก็เน้นไม้ไป Single ไม่มีอะไรดีเลย แต่ไม่เป็นไร Propose marriage ให้กับ หลิวเจี้ย 5 อัน แต่งไหม เย่เรียบร้อย ต่อไปก็ รอคู่ต่อไปให้บักหยวน ต้องรอคู่ให้หยวน โอเค ตอนนี้เราต้องรออย่างเดียวฮะ อันนี้มีอะไรเอ่ย เอ้ย จู จาง โจ เฮ้ย พอดีว่า ข้ากำลังจะไปเดินทางไปหาญาติของข้านะ แต่ว่าข้านะถูกปล้นซะได้นะ 46 เหรียญ เป็นเศษเอาไป โอเค ต่อไป หลิวลี่กง กลับมาหลังจากห่างหายไปจากไฟสงคราม เอามา หลิวลี่กง พระราชโองการ องค์ฮ่องเต้ได้รับสั่งให้ ไป้โปจี เป็นวงกุฎราชกุมาร หมื่นปี หมื่นหมื่นปี องค์ฮ่องเต้ โอเค ต่อไปอะไรเนี่ย ลิ่วซุนหนิง <laughs> โอเค ลิ่วเจี้ย <coughs> ขอร่างคอแป๊บนึง ลิ่วเจี้ยนั้นโคตรที่จะยิงยะโสเลย แล้วก็ จะพยายามที่จะทำร้ายข้านะ การลงโทษสักนิดหน่อยก็อาจจะเป็นทางออกที่ดี ลิ่วเจี้ยไปทำร้ายเด็กทำไมวะ ทำไมคุณนิสัยไม่ดีเลยวะเนี่ย ไป ทำร้ายตัวเอง สั่งลงโทษตัวเองฮะ เฆี่ยนตัวเอง เฆี่ยนตัวเอง แล้วก็ ลิ่วเจี้ย แอนทีค หายากซะด้วยสิอันนี้ ไอ้พวกของโบราณเนี่ย ถ้าจะเพิ่มค่าความสุขต้องใช้พวกของโบราณ พี่แกหายากน่าดู ยีด้วย หูปีจื้อ ตั้งครรภ์เรียบร้อย โอเค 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 ตอนนี้ทุกอย่างดูดี โอเค ลิ่วอยู่เจี้ย โอเค กลับมาหลังจากพลัดพรากไปนาน โอเค เรา โอ้ไม้หมดเลย เชื่อนี่มันตระกูลนักรบ นี่มันตระกูลนักรบนี่หว่า แล้วเมื่อไหร่องค์ฮ่องเต้จะรับสั่งให้เคลื่อนทัพไปเก็บไอ้พวกชั่ว กบฏทางตอนเหนือวะ รออยู่วะเนี่ย ตระกูลเวล2ยังสร้างไม่ได้ปะ แม็กซ์ ตังมี 40,000 ก็ขออนุญาตแล้วกันนะ ไปซื้อ ไร่แล้วกัน ลู่ฉุนเหรอไม่เอา เอาเป็น ลิ่ว อี ลิ่ว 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 ลิ่วฟาร์มแล้วกัน ลิ่วฟาร์มเฉยเลย ลิ่ว1ฟาร์ม เชี่ยชื่อมันโง่เกินอะไม่เอา เอาเป็น สุ่มมาดิ จูยู่ จูยู่ฟาร์ม โอเค จูยู่ฟาร์ม โอเค quest complete ได้มา ได้เป็นฟาร์มโง่ๆมา1ที่มีคนอยู่4คน ถ้าเรากดอัปเกรด all ตังค์มันจะไม่พอ โอเค แต่ก็ max 9 คน ต้องฟาร์มตังค์ก่อน ต้องฟาร์มตังค์ก่อน กลับเข้าเมือง กลับเข้าเมือง ผมไม่รู้ว่าทำไม มัน lag นะ ผมรู้สึกว่ามัน lag มากๆเลย โอเค โอ้โห จริงจังวะเนี่ย พอดีมีเรื่องด่วนนะ พวกเรามีเรื่องด่วนนิดหน่อย เราต้องการทอง700ก้อน ท่านพอจะขายให้สัก 74,400 ต่อก้อนได้ไหม อุ้ยมีทองสักก้อน มึงจะเอามาจากไหนเนี่ย อะไรวะ ผมไม่มีทองครับพี่สาว ผมไม่มีทองสักก้อนเลย โอ้ยเวล3เป็น grocery store แล้วฝนแม่งก็ตก <laughs> โอเคอะที่บ้านฝนตกไม่รู้เสียงฝนมันจะเข้าไหมนะ โอเค โอเค ข้าวหมดอีกแล้ว exam การสอบ ซึ่งบอกเลยว่าสอบไป ไม่น่ามีใครผ่าน เอ้ย ผ่านเหรอ ไอหยวน ไอหยวนผ่านฮะ ข้าเป็น สมาชิกครอบครัวที่พลัดพรากจากไฟสงคราม ข้ากลับมาแล้ว หลิวล่านซง โอเค โอเค ข้าว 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 โอเค เราเซตให้ภรรยาไปซื้อข้าวดีกว่า 10 ต่อเดือน โอเค ต่อไป ผมรอตังค์ได้10,000โอเค เราจะได้เป็น grocery store วางตรงนี้ ร้านพวกขายอาหาร บลาบลาบลา โอเค แล้วก็จ้างคนลดค่าจ้างเป็น200ได้ไหม มันจะมีใครรับงานไหม มีด้วย โอ้ ข้าเป็นสมาชิกครอบครัวที่ห่างหายไปนาน พลัดพรากจากไฟสงครามอีกแล้ว ลิ่วจื้อหวน มามึงมาใหม่2คน ขอดูซิ ไม้ เฮ้ย writing คนแรก โอเค เจอ สายขุนนางคนแรกฮะ ที่เหลือนั่นสายนักรบไปเลย โอเค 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 สบายสบายฮะ ชิวๆ ตอนนี้ ซึ่งแผนที่ผมจะทำต่อไปก็คือ จ่ายหนี้ฮะ เพราะหนี้มาลืม เรื่องหนี้ เป็นหนี้หัวโต ทีนี้เราก็ยืมมันไม่ได้ดิ เครดิตไม่มีปะ เครดิตน่าจะลด ถ้าเครดิตลดไม่น่ายืมได้ ซึ่งไอ้พวกธนาคารเป็นระบบที่เชื่อมต่อจากความชอบขององค์ฮ่องเต้ ถ้าฮ่องเต้ไม่พอใจเรายืมตังค์ไม่ได้ งงมากเลย โอเค ขออนุญาต อัปเกรดอันนี้ให้เต็ม อัพเฉพาะที่มีอยู่ให้เต็มนะครับ แล้วก็จ้างลูกจ้าง4คน โอเค แล้วก็ฝนก็ตกหนักจัดๆ โอเค ลุยกันต่อฮะ ผมไม่รู้เสียงจะเข้าไหม ผมว่าเข้า ตอนผมพูดมันเข้าแน่นอน ผมเดานะ ซึ่งเอาเป็นว่า part นี้ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ฝนมันตกและค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวนะครับ ผมต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนาะ จะเป็นซีรีส์ยาวๆนะครับ ซึ่งผมจะอัด ทิ้งไว้ยาวๆ แต่ผมไม่ เลิกไลฟ์นะ ผมจะไลฟ์บ้างเป็นบางวันเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งผมค่อนข้างรำคาญฝนแล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ